วิธีแก้กรรมความรักไม่สมหวัง ถอนคำสัญญา หรือถอนคำสาบานเกี่ยวกับความรัก สำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับความรัก หรือความรักไม่สมหวัง อาจเป็นเพราะกรรมเก่าที่เราเคยไปกระทำไว้เกี่ยวกับความรัก ทั้งการสัญญา สาบาน หรือเคยทำไม่ดีกับคนรักจนโดนสาปแช่ง หรือเป็นตัวเราเองที่ไปสาปแช่งเขา สิ่งเหล่านี้อาจทำให้เราไม่สมหวังกับความรักในปัจจุบัน คลิปนี้มาดูวิธีแก้ดวงเรื่องความรักด้วยการถอนคำสาบานกันนะคะ คำเตือน เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ นำธูป 36 ดอก จุดกลางแจ้ง นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบูชา หรือเราเคารพนับถือ วางบนโต๊ะที่เตรียมไว้ และจุดธูป 36 ดอก และจุดกลางแจ้งหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้พนมมือแล้วตั้งจิตอธิษฐานว่า ข้าพเจ้า บอกชื่อและนามสกุล เกิดวันที่ บอกวัน เดือน ปีเกิด วันนี้ ข้าพเจ้าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลก โปรดรับฟังข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอถอนคำสาบาน ขอถอนคำสาปแช่ง ในสิ่งที่ข้าพเจ้าเคยทำ ทั้งที่จำได้และจำไม่ได้ หากข้าพเจ้าเคยทำไม่ดีกับคนรัก หรือกับใครก็ตามแต่ ขอให้อโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้า และขอให้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำมา ขอให้คนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ได้รับบุญกุศลนี้ด้วย และขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า พบเจอแต่สิ่งที่ดีต่อไป หากข้าพเจ้ามีปัญหาเรื่องความรัก ก็ขอให้ความรักของข้าพเจ้าราบรื่น ได้เจอคนที่ดี และเจอคนที่รักข้าพเจ้าจริงๆ ไม่มีอุปสรรคใดๆด้วยเทอญ อย่างไรก็ตาม แต่ละคนอาจเจอปัญหาความรักไม่เหมือนกัน ในคำกล่าวอธิษฐานก็สามารถบอกกล่าวปัญหาที่เจอได้ และขอย้ำทิ้งท้ายว่า สิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์ไปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องมหาจักรพรรดิมันตรา89 ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ